สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับร้านเรานะครับหน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะฮะวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับแบงค์กัน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง จากค่าย Kuzey นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว size compact นะครับลำกล้อง สี่ นิ้วทุกตัวเลยนะฮะเพราะว่ารอบนี้ก็คือแบงค์กันทุกรุ่นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะฮะเขาไม่ให้นำเข้าแล้วครับวันนี้จะมาอัปเดตที่เหลืออยู่เก้ากระบอกตรงนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ตัวแรกตัวนี้จะเป็นตัวคลาสสิกนะครับเป็นโค้ร้อยปีนะฮะรุ่นคลาสสิก marking แบบนี้เลยหรือว่าบางคนเรียกว่า mark กลางนะตัวปืนวัสดุเป็นโลหะทั้งกระบอกนะครับเหมือนกันทุกตัวเลยหนักอยู่ที่กิโลกว่าเลย grip ไม้แท้นะฮะ งานสวยงามตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะครับผมฝั่งนี้ marking ร้อยปีตัวนี้ก็มีของอยู่นะครับอ่า ขึ้นมาข้างบนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Springfield Armory นะครับผมลาย Springfield Armory สี smoke นะฮะมีการกัดเข้าไปข้างในของตัว grip นะครับแบบนี้เลย ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับมี marking นะครับเป็นตัวโลโก้ Springfield นะครับสี smoke มีอยู่นะฮะ ถัดมาข้างบนนะครับก็จะเป็น Springfield เช่นกันแต่ว่าเป็นตัวสีดำนะครับเทียบกันให้ดูนะนี่หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันที่สีเท่านั้นระบบ safety หลังอ่อนใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับลำกล้องตันนะสำหรับแบงค์กันปืนเสียงเปล่าจะมีจุกแรงดันแบบนี้มาให้ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์แปดสิบนะครับซีรีส์แปดสิบฝั่งขวาจะเป็น Marking Colt Automatic Caliber ตัวนี้จะมีหมวกดุมทองมาให้นะครับในตัว grip สีดำนะครับอ่าตัวนี้มีของอยู่ ถัดมาก็จะเป็นตัวสีเงินเงานะฮะสีเงินเงาลายซีรีส์แปดสิบเช่นกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันที่สีนะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอสอบถามแอดมินทางไลน์ได้เลยนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนิดนึงนะครับ เป็นรุ่น Colt Defender ซีรีส์เก้าสิบนะมีมาสองตัวแบบนี้นะครับเป็นตัวสีทองอลามเลยนะ อันนี้ก็สายสะสมน่าจะชอบนะครับเพราะว่ามันแตกต่างจากตัวอื่นนั่นเองนะฮะรุ่นนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมเหลือไม่มากแล้วนะฮะ อ่าถัดมาก็จะเป็นตัว Kimber นะครับสีเงินเงาตัวนี้ก็จะมี marking ที่ดูเรียบๆนะครับ grip ก็จะเป็นไม้ลายข้าวหลามตัดแบบนี้นะฮะ ฝั่งขวาก็จะเป็นโลโก้อ่า Kimber นะครับแบบนี้ อ่าตัวนี้ก็มีอยู่นะครับผม ขึ้นมาข้างบนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์เจ็ดสิบนะฮะซีรีส์เจ็ดสิบโมเดลฝั่งนี้ Colt Automatic Caliber นะครับและก็ตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวสีดำนะฮะซีรีส์เจ็ดสิบเช่นกันนะครับหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันที่สีเท่านั้นนะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับตอนนี้ของทุกตัวนะครับก็มีไม่มากแล้วนะฮะรอบนี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับเขาไม่ให้นำเข้าแล้วนะโอเคครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเรานะฮะ